สวัสดีครับ วันนี้ลุงจะมาอัปเดทสถานะภัยพิบัติโลก ประจำวันที่ 21 สิงหาคม 2567 หัวข้อย่อยเล่าเรื่องผีผีตอนที่ 2 หรือ EP 02 หัวข้อย่อยลงมาอีก พูดถึงเรื่องผีชอบลองวิชาหรือผีเกเรนะครับ ก่อนอื่นลุงอัดคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกกวนโลกแตก <laughs> นะครับ เพราะว่าสิ่งที่ท่านจะต้องเจอในยามเกิดภัยพิบัติขนาดใหญ่นะครับ ก็คือเรื่องนี้แหละเรื่องพวกวิญญาณที่ล่องลอยอยู่หรือสัมภเวสี หรืออะไรก็แล้วแต่ที่หลุดขึ้นมาจากขุมนรกเบื้องล่างนะครับ ก็ปล่อยขึ้นมาให้มาสะสางในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรซึ่งมีต่อกันชำระกรรมซึ่งมีต่อกัน แล้วผีบางตนเนี่ยมันก็ชอบทำอะไรเกินเลยขอบเขตนะครับ ด้วยกิเลสที่ติดตัวมาตั้งแต่สมัยยังเป็นมนุษย์อยู่เนี่ยก็อาจจะมีอะไรที่ล้ำเส้นเข้ามารบกวนหรือเบียดเบียนตัวเราเองบ้าง ก็เลยจะต้องพูดในหัวข้อนี้เพื่อจะให้เราหาทางออกได้แต่เนิ่นๆไม่ใช่ว่าถึงเวลานั้นไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจมามันก็จะไปโต้ตอบอะไรกับเขานะครับทำให้เกิดเวรกรรมต่อกัน เกิดเป็นวิบากกรรมอ่ะซึ่งทำให้ต้องมาเกิดซ้ำไปเกิดใหม่เพราะนะการที่จะตัดเวรตัดกรรมได้นะมันก็ไม่มีเป็นเรื่องที่เราก็ไม่สามารถจะหลุดพ้นไปจากการเวียนว่ายตายเกิดได้ มาเข้าเรื่องกันเลยนะ ข้อที่หนึ่งผีก็เหมือนคนนั่นแหละครับ นิสัยของผีก็คล้ายๆกับนิสัยของคนเมื่อตอนยังมีชีวิตอยู่ เมื่อตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เป็นคนนิสัยอย่างไรคุณภาพของจิตเป็นอย่างไรคุณธรรมเป็นอย่างไร ตอนที่เป็นผีก็เหมือนเดิมแหละครับนะครับนั่นละผีจึงมีทั้งผีดีผีเลว <laughs> ผีโง่ผีฉลาดไปเรื่อยเปื่อยเหมือนกับคนนะครับ อันที่สองก็คือว่าผีแน่นอนเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วนะครับย่อมอิจฉาริษยามีโทสะนะมีโทสะจริตเป็นเรื่องธรรมดา เมื่อผีเจอเรื่องอะไรต่างๆที่ไม่สบอารมณ์มันก็จะมีปฏิกิริยาเกิดขึ้นเหมือนกับคนนะครับ ข้อ3เมื่อผีเห็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วไม่เกิดดวงไม่สมพงกัน หรือไม่สบอารมณ์นะครับเช่นว่าผู้บุคคลมีบุคคลผู้ปฏิบัติธรรมมานอนทับที่ตำแหน่งที่ตนเองตายอยู่เกิดความหมั่นไส้ขึ้นมาผีก็จะมาเข้าฝันบอกว่าทำไมถึงมานอนที่ตรงนี้ที่ตรงนี้มันที่ฉันตายมาก่อนเธอไม่รู้เหรอ <laughs> ลุงก็เคยเจอนะก็มาเนี่ยมาเข้าฝันลุงอย่างนี้แหละ ไม่รู้เหรอตรงนี้ฉันตายมาก่อนลุงก็บอกฉันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะคะ นะครับ ฉันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะครับเพราะว่าฉันไม่ได้มีตาทิพย์ฉันเป็นคนธรรมดาเธอเป็นผีเธอรู้ ฉันมานอนอยู่ตรงเนี้ยเธอเห็นอยู่นะเธอก็หลบไปหน่อยสินะครับหลบไปข้างๆตรงนี้มานอนใกล้ๆฉันก็ได้นะครับฉันได้มี ความตั้งใจที่จะมานอนทับร่างเธอนะ ถ้าฉันรู้ว่าเธอตายตรงนี้ฉันขอโทษที ให้เงินฉันมานอนฉันยังไม่เอาเลย <laughs> ทำนองนี้นะ ผีก็ยังพูดต่อไปอีกว่า <coughs> เอาละ อย่างนี้หมายความว่าจะลงดีกันใช่ไหมนี่ไม่เกรงกลัวพูดกับลุงอย่างนั้นนะ เดี๋ยวฉันจะปรากฏร่างขึ้นมาเลย มาหลอกหลอน ลุงเนี่ยให้ลุงกลัว นะให้มันช็อกตายไปเลย <laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้น ลุงก็ตอบไปว่าถ้าเธอปรากฏร่างขึ้นมาฉันก็จะไม่ให้เธอปรากฏร่างหรอก ถ้าเธอแน่จริงเธอปรากฏร่างเลยฉันจะทำให้ร่างเธอสลาย <laughs> เรียกเกทับไปทับมาสมัยนั้นลุงยังไม่ได้ปฏิบัติธรรมนะ ลุงเพียงแค่ฝึกเตโชกสิณเท่านั้นแหละ เพราะเอ่ยชื่อเตโชกสิณหลายท่านคงรู้จักนะ ว่ามันหมายถึงอะไรนะครับ เป็นกสิณที่ผีกลัวที่สุดนั่นแหละ ก็เลยผีก็เลยไม่ได้ปรากฏร่างลุงก็มานั่งคิดได้ในภายหลังว่าสิ่งที่ลุงปฏิบัติเนี่ยมันไม่ถูกไม่ต้องมันเป็นการสร้างเวรสร้างกรรมต่อเขานะครับย่อมต้องมีสักวันหนึ่งที่ลุง พลั้งเผลอหรือ เพียงพล้ำผีก็จะเล่นงานลุงได้นะแล้วลุงก็จะกลายเป็นคนวิปลาสทำนองนี้นะครับ หรือเป็นคนที่มีวิบากกรรมกับผีทั้งหลายต่างๆลุงจึงลดละเลิกในเรื่องพวกเหล่านี้แล้วลดละเลิกมานานนะหลายสิบปีแล้วประมาณ40 ปีแล้ว นะครับ ก็เอามาเล่าให้ฟังเพราะว่าการโต้ตอบกับผีนั้นไม่จำเป็นต้องใช้อิทธิฤทธิ์หรือพลังจิตไปโต้ตอบกับเขานะเพราะมันจะก่อเวรก่อกรรมซึ่งกันและกันนะ ใช้วิธีการอื่นเดี๋ยวลุงจะบอกให้ ข้อที่4ผีบางตนก็ชอบล้อเลียนเหยื่อ เช่นเอาสิ่งของของคนเนี่ย ไปซ่อนไว้โดยเฉพาะลุงเนี่ยโดนเป็นประจำ ป้าหวานใจเขาบอกว่าลุงเป็นคนที่หลงที่ลืม วางไอ้นู่นปั๊บลืมปั๊บนะจริงๆลุงไม่ได้ขนาดนั้นนะ ลุงไม่ได้หลงลืมขนาดที่ว่าวางปุ๊บจะไม่รู้ว่าวางอะไรไว้ตรงไหน ลุงยังจำได้อยู่แต่ว่าลุงไปหาแล้วมันไม่เจอนะครับ จนทั้งลุงเนี่ย ลุงก็รู้ว่าใครเอาไป <laughs> ลุงก็เลยบอกว่าถ้าเธอไม่เอามาคืนฉันเนี่ยเธอก็ต้องรับกรรมนะเธอแกล้งให้ฉันเนี่ยต้องมาหาของเนี่ย วนไปวนมาเป็นสิบสิบรอบเนี่ย เธอเอาไปซ่อนมาฉันรู้ทันเธออยู่นะเอาละฉันไม่สนใจละเธอทำให้ฉันเสียงานเสียการ เธอรับกรรมไปแล้วกันไม่นานเขาก็เอาของมาคืนลุงเองอะ <laughs> มาวางไว้ข้างหน้าหลุง <laughs> ทำนองเนี้ยผีแกล้งคนผีก็มีความสุข ผีก็ผีขี้เล่นไงนะ เวลาเล่นกับคนจนเบื่อแล้วผีก็เอาสิ่งของมาคืนให้เจ้าของเขา นะครับข้อที่5ผีที่เคยเป็นหมอผีเนี่ยเก่งไสยเวท มักเป็นผีประเภทที่ชอบลองวิชากับคนอื่น แต่ว่าไม่รู้เลยว่าไอ้ผลที่ตัวเองทำเช่นนั้นนะทำให้ตนเองต้องมีชีวิตอยู่ในอบายภูมิยาวนานขึ้น ที่ไม่รู้อย่างนี้เพราะว่าคงสนุกอยู่กับการอยู่เป็นผีในอบายภูมินะครับ จนกว่าสักวันนึงเกิดเบื่อขึ้นมาก็จะได้ตระหนักแต่ว่ามันสายเกินไปเพราะวิบากกรรมที่มันสะสมไว้ ชอบไปแกล้งคนอื่นเขาเนี่ยนะครับ ตัวที่เขาไม่ได้โต้ตอบด้วยเนี่ยมันส่งผลยาวนานนะ จนกว่าจะมีพระมาโปรดนั่นแหละนะครับแล้วไปเขาอโหสิกรรมให้แก่คนที่ไปแกล้งแต่ว่าจะไปขออโหสิกรรมยังไงโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ผีไปแกล้งเขาตายไปเป็นผีเหมือนกัน <laughs> แล้วก็อาจจะไปเกิดในภพภูมินี้ในเบื้องสูงนะเป็นเทพเป็นเทวดาเนี่ยลุงก็ถามว่าแล้วจะไปขออโหสิกรรมกันยังไงในเมื่อเจ้าตัวเขาไม่อยู่แล้วอะตอนที่เขายังอยู่ในภพภูมิมนุษย์หรือเป็นผีด้วยกันคุณเธอก็ไม่ไปขออโหสิกรรมเขา เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะก็เลยงั้นการขออโหสิกรรมคือขอโทษใครเนี่ย ต้องขอโทษขออโหสิกรรมในภพภูมิปัจจุบันนะอย่าให้ล่วงเลยไปนานจนกระทั่งเราหาตามหาเจ้ากรรมนายเวรไม่เจอแต่วิบากหรือผลของกรรมอ่ะมันยังมีอยู่นะมีอยู่ 100% เต็มเลยนะครับแต่เราไม่สามารถที่จะไปถอนคืนมาได้เพราะเราไม่รู้ว่าเจ้ากรรมนายเวรเขาไปอยู่ที่ไหนแล้วนะถึงแม้ว่าเราจะแผ่ส่วนบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร ก็เขาอาจจะรับบ้างรับได้บ้างไม่รับได้บ้างอันนี้เราก็ไม่รู้นะครับไม่ 100% เต็มไม่เหมือนกับที่เราไปขออโหสิกรรมในขณะที่เขายังอยู่ในภพภูมิเดียวกันกับเราซึ่งสามารถจะพบปะพูดจากันให้รู้เรื่องได้ทำนองนี้เป็นต้นนะ เอาละข้อที่6วิธีการแก้ไข นะครับในเรื่องของเนี่ยผีชอบลองวิชาผีเกเรทั้งหลายเนี่ย ก็คือว่าให้เราเจริญเมตตา นะครับเจริญเมตตานี่มันเป็นผลมาจากการภาวนา การภาวนานี้ก็คือการเจริญสมถกรรมฐานและก็วิปัสสนากรรมฐานอย่างที่ กล่าวไว้แล้วใน EP 01 ก่อนหน้านี้นะครับ ไปฟังคลิปเพิ่มเติมเล่าเรื่องผี EP 01 นะมันจะมีรายละเอียดอยู่ในนั้น และก็อย่าพยายามเอาชนะผี ด้วยการใช้ไม้แข็งนะหรืออิทธิฤทธิ์เพราะอะไรเพราะมันจะทำให้เกิดการจองเวรจองกรรมต่อกันไม่สิ้นสุด นะครับฉะนั้นถ้าจะตัดเวรจัดตัดกรรมกับใครแล้วก็ต้องยกเลิกการเบียดเบียนหรือศีลข้อที่1คือไม่ฆ่าสัตว์เบียดเบียนชีวิตสัตว์นะศีลข้อ1เลยปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินะครับก็คือการไม่เบียดเบียน ตัดรอนชีวิตสัตว์ นั่นแหละนะครับ ข้อที่7ให้ขอบารมีพญายมราชและท่านท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกุเวร คุ้มครองเราช่วยกรุณาโปรดอนุเคราะห์คุ้มครอง ลูกช้างลูกข้าน้อยด้วยเถิดทำนองนี้เป็นต้นนะขอบุญบารมีท่าน ทั้งสองก็ได้ท่านเมตตาอนุเคราะห์ให้หน่อยเพราะว่าเราไม่มีจิตเจตนาที่จะไปก้าวล่วง ผีผู้มีวิชาผีอันเรืองฤทธิ์ทำนองนี้เป็นต้นนะ เราขออยู่ฝ่ายสัมมาทิฏฐิ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ขอบารมีท่านคุ้มครอง ทำไมถึงต้องขอเพราะว่า ไม่มีผีตนไหนหรอกที่ไม่รู้จักพญายมราช แล้วก็ไม่มีผีตนไหนก็ที่ไม่รู้จักท้าวเวสสุวรรณ รู้จักหมดทุกตัวตนนั่นแหละ ถึงแม้ว่าผีตนนั้นนะจะอยู่มาก่อนพุทธกาลนะต่อให้มีอายุมากกว่า 5,000 ปีอาจจะ 8,000 ปีหรือ 10,000 ปี ผีเหล่านั้นก็รู้จักพญายมราชแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณ เพราะว่าท่านทั้งสองเนี่ยอยู่มาก่อนผี <laughs> อยู่มานานแล้วนะครับปกครองนะครับผีทั้งหลายทั้งปวง ในภูมิของนรกภูมิ นะครับทำไมจะไม่รู้จักเรานะครับ ในภูมิของอมนุษย์ทำนองนี้เป็นต้นนะเนี่ยนะ โอเคฉะนั้นแล้วเมื่อรู้จักก็ต้องเกรงกลัวท่านเป็นเรื่องปกตินะครับเมื่อได้บารมีของท่านมาคุ้มครองเราก็จะอยู่รอดปลอดภัยนะครับข้อที่8ขอบารมีพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปกป้องคุ้มครองเรา อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติที่เราจะได้ทำการสวดมนต์แล้วก็ภาวนา เจริญสติปัฏฐานแล้วก็วิปัสสนากรรมฐานในทุกเมื่อเชื่อวันนะทานศีลมีศีลทานศีลภาวนาไตรสิกขานะครับให้มันพร้อมถึงบริบูรณ์มีทานมีศีล มีสมาธิ ปัญญานะครับ ข้อที่9ขอบารมีเทวดา คุ้มครองประจำตัวให้ปกปักรักษาเรา นะครับบุญกุศลที่เราได้บำเพ็ญความดีงามในทุกเมื่อเชื่อวันนั้น นอกจากเราอุทิศให้แก่บุพการีบิดามารดาครูบาอาจารย์ เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วยังเผื่อแผ่ไปยังเทวดาที่คุ้มครองตัวเราเองด้วยนะครับเผื่อแผ่ไปยังเทวดาที่ท่านอยู่ใน สถานที่เดียวกับเรา แล้วก็เผื่อแผ่ไปยังโอปปาติกะและเทวดาทั้งหลาย ซึ่งอยู่รอบๆตัวเองและในสากลจักรวาลให้ท่านเมตตาคุ้มครองเรานะครับ เราก็จะได้บารมีของท่านเหล่านั้น นะครับมาปกปักรักษาเราให้เรารอดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวงให้เป็นที่เกรงใจของผีผู้ชอบลองวิชาและผีเกเรให้เปลี่ยน จิตใจความคิดของผีที่ชอบลองวิชาและผีเกเรให้มาเป็นมิตรสหายเรานะครับให้เอ็นดูเรา ให้เป็นผู้ดูแลคุ้มครองเราก็จะเป็นสิ่งที่ประเสริฐนะครับไม่มีพิษมีภัย ต่อกันนะครับเราก็จะรอดปลอดภัยในยามเกิดภัยพิบัติโลกแตก โอเคสวัสดีครับ